สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้าทีมฝ่ายบริหารสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนมาขอเชิญชวนนะเจ้าจับจ่ายใช้สอยนะเจ้าที่ตลาดเกษตรกรของจังหวัดลำพูนนะเจ้า โดยมีคอนเทนต์ว่าจ่ายหนึ่งร้อยบาทเฮาได้อย่างไปพ่องนะเจ้าเอาเจิญเจ้า แล้วเราจะมีวิธีการก็คือทำตามระบบมาตรการป้องกันโควิดนะเจ้า มีการใส่แมสนะเจ้า ล้างมือแล้วก็วัดอุณหภูมินะเจ้า ขอเชิญทุกท่านเลยนะเจ้า
ตลาดเกษตรกรนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรของจังหวัดลำพูนนะครับ ทุกอำเภอนะครับเนาะที่มีผลผลิตนะครับ ก็สามารถ นำเข้ามา ขายได้นะครับ ก็จะเปิดขายทุกวันศุกร์นะครับ ที่หน้าศาลาประชาคมของศาลากลางจังหวัดลำพูนนะครับ เกษตรกรจะ เข้ามาขายในตลาดเกษตรกรนี้ได้นะครับ ก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ผลิต สินค้าเองนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าใกล้หรือไกลนะครับ ก็ขอมาช่วยสนับสนุนนะครับ จับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อสินค้านะครับ ที่ปลอดภัยนะครับ เพื่อให้เกษตรกร มีรายได้นะครับ มีอาชีพที่ยั่งยืนสามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ จะได้ถั่วเน่าแคบเจ้า มะกล้วยเต้คือสาวบาทมะละกอนะเจ้า ผักสลัดก็สิบห้าบาทเนาะบักกอกเจ้าได้เต็มตะกร้าเลยนะเจ้า ได้หลายอย่างเลย
ได้หมูยอสามสิบห้าบาท ได้เมี่ยงคำ สามสิบบาทเจ้า ได้ฟักทองสามบาท ก็ได้ผักแหม สิบห้าบาทนะเจ้า
วิภาได้ขนมปังปิ้งนะคะห้าสิบห้าบาทค่ะ ถั่วเสือซ่อนลายนะคะสามสิบห้าบาทค่ะ เหลือสิบบาทนะคะ ได้ขนมเปี๊ยะลำไยอันตะแต๊เจ้า
วันนี้ชนัดดาได้ผักนะคะ เอาไปปลูกที่สวนค่ะนี่ต้นไดฟักทองญี่ปุ่น ต้นละห้าบาท ได้ห้าต้นยี่สิบห้าบาทนะคะ ต้นกล้าผักสลัดคอสสิบต้นสิบห้าบาท ผักสลัดเหมือนกันสิบต้นสิบห้าบาท ต้นกล้าพริกนะคะ สิบห้าบาทนะคะ ค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ได้ส้มโอ หวานหอม อร่อย สามสิบบาทเจ้า อย่างที่สองเมี่ยงคำ สามสิบบาท สลัดคอสมินิเพื่อสุขภาพนะเจ้า สามสิบบาท อันดับสุดท้ายนะเจ้า เอาไว้ใส่ปากกาดินสอเวลาทำงาน สิบบาท รวมกัน หนึ่งร้อย บาทเจ้าวันนี้
มีกาดอย่างนี้ก็ก็ดีนะ ที่จะได้ช่วยเหลืออุดหนุนกลุ่มเกษตรกร แล้วก็มันมีการจับจ่ายใช้สอยได้ได้สะดวก มั่นใจเจ้า เพราะว่าดูแล้วในในแต่ละอันแล้วก็อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เปิ้นดูแล้วเหมือนกับว่าเปิ้นก็ทำด้วยความตั้งใจฉลากที่ดูแล้วเรามีความมั่นใจ
นี่วันนี้ได้สิ่งที่เอาไปขยายพันธุ์ที่บ้านได้ เพราะว่าบ้านชอบทำสวนครัว นี่อันนี้ผักปัง แล้วก็มีผักกาดจ้อนผักกาดจอ ของกินมีกล้วยปิ้งลำขนาดเลย ผักเออผักเสี้ยว อันเนี้ยลำค่ะ อันติกาดนี่มีของเยอะแยะเลยค่ะ ทุกสุกเลยขาประจำเลยค่ะบ่ผิดหวังเลย แล้วก็ของมีคุณภาพมากเลยผักที่ซื้อไปนะคะ เอาใส่ตู้เย็นนี่ได้เป็นติดอ่ะ เออ ดีมากเลย จะให้เกษตรจัดอย่างต่อเนื่องนะเจ้า